เลสเตอร์สนยืมควอนซาห์กองหลังดาวรุ่งของหงแดง เลสเตอร์มีความพยายามจะยืมตัวจาเรลคอนซาห์กองหลังดาวรุ่งของ liverpool ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ เลสเตอร์เมอร์คิวรีรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพให้ความสนใจและพิจารณายื่นข้อเสนอขอยืมตัวควอนซาห์เซนเตอร์แบ็กวัย 20 ปีของ liverpool มาใช้งานในครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ รายงานข่าวระบุว่าเอนโซมาเรสกาผู้จัดการทีมเลสเตอร์ต้องการเสริมขุมกำลังให้แข็งแกร่งขึ้นอีกเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเลื่อนชั้นกลับสู่ Premier League ในช่วงเวลาแค่ปีเดียว ดังนั้นจึงวางแผนเสริมทัพ โดยมีควอนซาห์เป็นหนึ่งในเป้าหมายช่วงตลาดเดือนมกรา ควอนซาห์ที่มีส่วนสูง 190 เซนติเมตร เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวา ลงเล่นให้ liverpool ไปแล้วในฤดูกาลนี้ 9 นัด เป็นตัวจริง 5 นัด ในจำนวนนั้นเป็นเกมคาราบาวคัพรอบ 3 ที่เปิดแอนฟิลด์เอาชนะเลสเตอร์ 3-1 เมื่อเดือน กันยายนที่ผ่านมา นอกจากนี้เลสเตอร์ที่ให้ความสนใจควอนซาห์แล้วเบรตันก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่อยากยืมตัวปะกะหลังทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีรายนี้เช่นกัน เจมี่วาร์ดี้กองหน้าเลสเตอร์ซิตี้ชื่นชมเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยกันเล่นตามแท็กติกจนคว้าชัยชนะเหนือวัตฟอร์ดได้สำเร็จ เลสเตอร์เปิดคิงพาวเวอร์สเตเดียมชนะวัตฟอร์ด 2-0 โดยเจมี่วาร์ดี้ลงมายิงลูกแรกนาทีที่ 76 ก่อนยิงจุดโทษปิดท้ายในช่วงทดเจ็บช่วยเลสเตอร์ยึดจ่าฝูงของตารางเดอะแชมเปี้ยนชิพต่อไป มันเป็นชัยชนะที่สำคัญมากๆ ก่อนเบรกทีมชาติเรากลับไปทบทวนและเริ่มต้นกันใหม่ เราทำงานกันหนักมาก พวกเราที่ไม่ได้รับใช้ทีมชาติซ้อมกันหนักจริงๆ หลังจากนั้นคนอื่นตามมาสมทบ เราเตรียมทีมมาตั้งแต่วันพุธ โดยรวมแล้วผมคิดว่าเราทำได้ดีในเกมนี้ ผมยิงได้ 2 ประตู แต่ผมก็คิดว่าผมควรยิงได้ 4 ลูกในเกมนี้ โดยเฉพาะลูกวอลเล่ลูกนั้น ผมคิดว่ามันไปแฉลบผู้เล่นวัตฟอร์ดนิดเดียว อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือเราได้ 3 แต้ม และวิธีการเล่นของเราดีมาก เราครองบอลและเดินหน้าบุกตลอด ผมคิดว่าเราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆในวันนี้ ประตูที่ 2 ของวาร์ดี้นั้น อดีตดาวซัลโว Premier League ยิงผ่านไรอันพอร์เทียสกองหลังที่มารับบทในด่านจำเป็น หลังจากที่ดานิเอลบัคมันผู้รักษาประตูวัตฟอร์ดมาโดนใบแดงไล่ออก และแตนอารวาสใช้โควต้าเปลี่ยนตัวครบ ผมคิดว่านี่คือประตูแรกของผมที่ยิงผ่านคนที่ไม่ใช่ผู้รักษาประตูมืออาชีพ ตอนนั้นผมคิดว่าผู้เล่นมักจะไม่ค่อยพุ่งไปทางไหน พวกเขาชอบคิดว่าเราชอบยิงตรงกลางมากกว่า ดังนั้นผมจึงเลือกยิงไปทางด้านข้าง แต่เมื่อเขารู้ตัวเขาก็พุ่งไปไม่ทันแล้ว วาร์ดี้ปิดท้าย วิลเลียมเคิร์ก กล่าวว่าการพ่ายแพ้ต่อเชลซีทีมแชมป์จะไม่ทำให้ทีมขาดความมั่นใจ แต่พวกเขาจะพยายามปรับปรุงข้อผิดพลาดหลังพ่ายในถิ่นคิงมิโด เลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงกลับมาลงเล่นในบาร์เคลย์วีเมนซูเปอร์ลีกครั้งในช่วงสุดสัปดาห์ หลังคว้าชัยชนะในการดวลจุดโทษเหนือแมนซิตี้ในศึกคอนติเนนทัลไทยลีกครับ ในเกมนี้พวกเขาพบกับเชลซี หลังจากเป็นฝ่ายตามหลัง 2-0 หลังจากแข่งไป 4 นาที เลสเตอร์ก็ตีตื้นขึ้นมาเป็น 3-2 ก่อนจบครึ่งแรก และแม้ท้ายที่สุดจะแพ้ไป 5-2 ผู้จัดการทีมก็เชื่อว่ายังมีข้อดีมากมายที่จะรับได้จากเกมนี้ ผมค่อนข้างภูมิใจกับผลงานของทีม ซึ่งไม่ใช่สิ่งแรกที่จะนึกถึงเสมอไปเมื่อคุณแพ้ 5-2 รวมถึง 5 นาทีแรกของเกม แต่ฉันก็ภูมิใจที่เราไม่หมดกำลังใจ และเราพบวิธีเข้าสู่เกม เราแสดงเห็นถึงความไม่ย่อท้อและความเป็นผู้ใหญ่ในการกลับสู่เกมการแข่งขันอีกครั้ง เรายิงได้ 2 ลูกในครึ่งแรก เพื่อให้เราอยู่ในตำแหน่งที่สามารถแข่งต่อได้ก่อนพักครึ่ง และเราทำการเปลี่ยนตัวเพื่อให้เน้นเกมรุก เห็นได้ชัดว่าเกมนี้ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการ แต่เราเรียนรู้มากมายเกี่ยวกับตัวเอง เราจะทำงานอย่างหนักเพื่อขจัดข้อผิดพลาด แต่ละบุคคลที่นำไปสู่การทำประตูของพวกเขา เลสเตอร์หงุดหงิดหลังเสียประตูให้เชลซีหลายลูก ซึ่งมาจากความผิดพลาดในแดนหลังทำให้เจ้าบ้านได้ประโยชน์ และอดีตผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันก็อธิบายว่านี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องปรับปรุง แต่ตอนนี้ขณะที่เข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติ เขากำหนดช่วงเวลาดีๆที่จะเริ่มต้นใหม่ ที่สำคัญเขามุ่งเป้าไปที่การเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุด ผมไม่พอใจกับผลงานหลายๆด้าน เราโลภและใจร้อน เราต้องการให้ความก้าวหน้าเร็วขึ้น เราต้องการผลักดันให้ไกลยิ่งขึ้นในแง่ของจุดที่เราต้องการไป แต่การพ่ายแพ้กับทีมแชมป์จะไม่ทำลายความมั่นใจ 3 เกมก่อนคริสต์มาสนั้นยิ่งใหญ่สำหรับเรา เรากำลังมองหาชัยชนะทั้ง 3 นัด ซึ่งเป็นลำดับที่สูง เพราะทุกเกมนั้นยาก เราต้องการเก็บคะแนนในลีกให้ได้มากที่สุด เมื่อผ่านเกมกับแมนยูไนเต็ดในศึกลีกครับ เรามีโอกาสดีที่จะผ่านเข้ารอบ เพราะเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่ม เราจะใช้การเบรกทีมชาติเพื่อรีเซ็ต เป็นเรื่องที่ดีเสมอที่พวกเขาร่วมทีมชาติ และให้เวลาเราได้รีเซ็ตตัวเอง เราจะเข้าใกล้ 3 เกมถัดไปด้วยความดุดัน แบบเดียวกับที่เรามีตลอดทั้งฤดูกาล